สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Your Comment ครับ วันนี้ Your Comment จะพามาฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชานะครับ คนเขมรรุ่นใหม่ตอนนี้นะครับเขาก็พยายามโปรโมทประเทศของเขานะครับ เมื่อไม่นานมานี้ก็มีวัยรุ่นกัมพูชาเขาก็ใส่ชุดไทย แล้วก็เดินโบกธงชาติกัมพูชาที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ตอนนี้มีเรื่องใหม่อีกแล้วครับ หนุ่มเขมรในประเทศออสเตรเลียครับเขาก็ทำคอนเทนต์ มีคนในออสเตรเลียรู้จักนครวัดกี่คนโดยเขาก็เอาภาพของนครวัดแล้วก็สถานที่สำคัญต่างๆทั่วโลกไปทายกับชาวต่างชาตินะครับ ก็ให้ชาวต่างชาติในประเทศออสเตรเลียทายว่าเนี่ยนครวัดอยู่ประเทศไหน ถ้าคนทายถูกนะครับเขาก็จะจ่ายเงินให้ห้าดอลลาร์ จากนั้นก็มีฝรั่งเข้ามาเล่นกันหลายคนครับ แต่ที่สำคัญก็คือว่าคนที่ตอบถูกว่านครวัดอยู่กัมพูชามีอยู่ประมาณแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกนั้นก็ตอบผิด นอกจากว่าจะตอบผิดแล้วเนี่ยที่เด็ดกว่านั้นก็คือว่าฝรั่งเนี่ยเขาตอบว่านครวัดอยู่ที่
I'm gonna guess Thailand? Thailand?
No.
หลังจากคลิปนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็มีชาวเขมรเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายครับ ความคิดเห็นก็มีทั้งแบบดีใจที่เฮ้ยมีคนช่วยโปรโมทประเทศ มีทั้งน้อยใจที่แบบเฮ้ยทำไมเขาไม่รู้จักกัมพูชา และบางคนก็หงุดหงิดว่าเฮ้ยทำไมคุณต้องตอบว่านครวัดอยู่ในประเทศไทยด้วย เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นครับว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ เกี่ยวกับคลิปนี้ ความคิดเห็นแรกครับ คลิปดีๆ สาระดีๆ เป็นการโปรโมทให้รู้จักกัมพูชามากขึ้น ขอบคุณพี่ชาย อีกคนหนึ่งครับ กัมพูชาของเราไม่ได้เป็นที่รู้จักของใครหลายๆคน ก็มีคนมาตอบนะครับ ไม่เพียงแต่เป็นที่รู้จักน้อยเท่านั้น บางครั้งแทบไม่เคยปรากฏในแผนที่เลยด้วยซ้ำ ความคิดเห็นถัดไปครับ อยากให้พี่ชายทำคอนเทนต์แบบนี้มากขึ้น เพื่อให้คนรู้จักนครวัดของกัมพูชาเรามากขึ้น ความคิดเห็นถัดไปครับ บางคนตอบว่าประเทศไทย ไม่ต้องเสียใจเขารู้จักประเทศไทยมากกว่า เพราะประเทศไทยโฆษณามากกว่า คอมเมนต์ถัดไปครับ เขาก็บอกว่าทำไมไม่ตัดคลิปมาเฉพาะคนที่ตอบถูกเท่านั้น ก็มีคนมาตอบครับ ถ้าแบบนั้นถ่ายคลิปสามปีก็ไม่เสร็จ เพราะไม่มีใครตอบถูกเลย <laughs> ไม่มีใครตอบถูกเลย สามปีก็ไม่เสร็จ ก็มีคนมาตอบอีกนะครับ เขาก็บอกว่า ดูแล้วรู้เลยว่าต้องทำอะไร และรู้ว่ามีคนรู้จักกัมพูชามากหรือน้อย เพราะมีเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่รู้จักกัมพูชา และส่วนใหญ่รู้จักแค่นักท่องเที่ยวเท่านั้น ฉันเคยถามชาวบังคลาเทศสิบคน ไม่มีใครรู้จักกัมพูชาเลย คอมเมนต์ถัดไปครับ นครวัดเป็นสถานที่ชื่อดังของกัมพูชา เราควรเอามาโปรโมทให้โลกได้เห็นเหมือนกับที่ประเทศไทยและมาเลเซียทำ กระทรวงการท่องเที่ยวควรโปรโมทการท่องเที่ยวให้คนทั่วโลกรู้จักกัมพูชา ไม่มีประเทศไหนจะเทียบอารยธรรมและวัฒนธรรมอันอุดมสมบูรณ์ของบรรพบุรุษเขมรได้ ผมเป็นคนเขมร รักเขมร และสิ่งที่หลงเหลือจากบรรพบุรุษเขมรจนถึงทุกวันนี้ คอมเมนต์ถัดไปครับ ฉันสนับสนุนวิดีโอที่คุณทำเกี่ยวกับนครวัด คุณเพียงแค่ต้องเลือกภาพที่ชัดเจน เพื่อแสดงให้ผู้คนได้เห็น อีกทั้งเชิญชวนผู้คนให้มาเที่ยวนครวัดด้วย อย่าแค่ถามเฉยๆว่ารู้จักไหมว่าอยู่ที่ไหน คอมเมนต์ถัดไปครับ พวกเขารู้จักประเทศไทยมากกว่า ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องโปรโมทให้มากขึ้น คอมเมนต์ถัดไปครับ ดีมากพี่ชาย ทำแบบนี้เพื่อให้ต่างชาติรู้จักนครวัดมากขึ้น อย่าให้เขาหลงผิด คิดว่าเป็นของประเทศเพื่อนบ้าน คอมเมนต์ถัดไปครับ เป็นคอนเทนต์ที่ดีมากสำหรับการโปรโมทนครวัดให้โลกได้เห็น แต่มีเพียงแค่สี่จากสิบคนเท่านั้นที่รู้จักว่านครวัดอยู่ในกัมพูชา ส่วนคนอื่นๆคิดว่านครวัดอยู่ในประเทศไทย ฉันเศร้า ฉันเศร้ามากเมื่อคนเหล่านั้นตอบว่าอยู่ในประเทศไทย ดังนั้นคนรุ่นใหม่ของเราจึงต้องระวังประเทศไทยไว้ให้ดี และเราควรช่วยกันเผยแพร่ข่าวสารว่านครวัดเป็นสถานที่สำคัญที่สุดในกัมพูชา และเป็นสถานที่สำคัญของโลก ไม่ใช่เป็นสถานที่ในประเทศไทย คอมเมนต์ถัดไปครับ ฉันไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงยิ้มเมื่อดูคลิปนี้ <laughs> ผมก็บอก ผมเป็นแอดมินคนไทย ผมดูคลิปนี้ผมก็ยิ้มแล้วก็หัวเราะเหมือนกันครับ ผมไม่รู้นะว่าคนเขมรที่ดูคลิปนี้แล้วเขายิ้ม เขายิ้มแล้วเขารู้สึกยังไง เป็นรอยยิ้มที่แบบรู้สึกเหมือนผมไหม รอยยิ้มของผมอะ ของผมดูแล้วผมรู้สึกว่าแบบยิ้มแบบขำๆอะ <laughs> ขำๆ รู้สึกเขินแทนคนที่ทำคลิปด้วยนะ แต่ก็โอเค ชื่นชมเขาที่เขาแบบมีความพยายามที่จะโปรโมทประเทศของเขานะ เขาก็มีความจริงใจแล้วความแบบความปรารถนาแรงกล้าที่จะโปรโมทประเทศของเขา ก็ดีก็ดีก็ดี ความคิดเห็นถัดไปครับ สมัยนี้ยังมีคนเข้าใจอีกหรือว่านครวัดอยู่ในประเทศไทย คอมเมนต์ถัดไปเขาก็บอกว่าดูแล้วรู้สึกสงสารคุณมาก คนพวกนั้นไม่รู้จักกัมพูชา ดีที่เขาไม่ถามว่าคุณเป็นคนไทยหรือเปล่า โอ้ย ถ้าถามอย่างนี้มันก็แบบโหหน้าแตกนะ ดูแล้วก็สงสารจริงๆแหละ ถามว่าเฮ้ยรู้จักไหมนครวัดอยู่ไหนอยู่ไหนทุกคนก็ตอบประเทศไทยประเทศไทยประเทศไทยดังนั้นเลยอ่ะโอ้ย น่าสงสารเหมือนกัน อ่ะคอมเมนต์ถัดไปครับ ดูสิลุงคนนั้นตอบว่าประเทศไทย
I'm gonna guess Thailand?
ก็มีคนมาตอบครับ นักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้ากัมพูชาส่วนใหญ่ผ่านมาทางประเทศไทย การเดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยก็รวมถึงการเดินทางมานครวัดด้วย นักท่องเที่ยวที่มาเยือนประเทศไทยจะแห่กันไปเที่ยวกัมพูชาในตอนเช้า แล้วก็ตอนเย็นกลับประเทศไทย พวกเขาจึงสับสนนึกว่านครวัดอยู่ในประเทศไทย คอมเมนต์ถัดไปครับ จริงๆแล้วไม่มีใครรู้จักกัมพูชา ได้ยินว่าพวกเขาพูดว่าไม่รู้จัก ไม่รู้จัก ฉันดูในคลิปมีคนพูดว่าไม่รู้จักตั้งหลายคน ฉันรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย แต่ไม่เป็นไร พวกเรามาช่วยกันโปรโมทกันต่อไป คอมเมนต์ถัดไปครับ นครวัดอยู่ในกัมพูชา แต่ประเทศไทยก็ก๊อปปี้ไปไว้ที่ประเทศของเขา ซึ่งมันเป็นการสร้างความเข้าใจผิดว่านครวัดเป็นของประเทศไทย คอมเมนต์ถัดไปครับ ชาวต่างชาติส่วนใหญ่ตอบไม่ถูก และบางคนตอบว่านครวัดอยู่ในประเทศไทย สงสัยจริงๆ ว่าทำไมพวกเขาตอบว่านครวัดอยู่ในประเทศไทย พวกเขาไม่รู้จักจริงๆหรือนี่ ประเทศกัมพูชาของเราออกจะยิ่งใหญ่ทางวัฒนธรรม โอ้ย ยิ่งใหญ่ทางวัฒนธรรมเลยนะ คอมเมนต์ถัดไปครับ วิดีโอนี้แสดงให้เห็นว่าโลกรู้จักประเทศไทยมากกว่ากัมพูชา คอมเมนต์ถัดไปครับ ชาวต่างชาติพวกเขาไม่รู้จักประเทศเรา พวกเขารู้จักแต่ประเทศไทยและเวียดนาม และพวกเขาจะรู้จักเราก็ต่อเมื่อบอกว่ากัมพูชาอยู่ระหว่างประเทศไทยและเวียดนาม คอมเมนต์ถัดไปครับ อย่าอายคนอื่นถ้าจะบอกว่าเราคือเขมร แล้วก็คอมเมนต์สุดท้ายครับ คุณควรพูดถึงว่านครวัดคือหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก พวกเขาถึงจะรู้จักมัน สำหรับเรื่องเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับ เขาก็ได้มีการโหวตแล้วก็จัดอันดับใหม่สำหรับเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคใหม่นะครับ เจ็ดสิ่งนั้นมีอะไรบ้าง หนึ่งครับ เมืองซีเซนอิตซา ประเทศเม็กซิโก สอง รูปปั้นพระเยซูคริสต์ที่บราซิล สาม โคลอสเซียมในกรุงโรมประเทศอิตาลีครับ สี่ กำแพงเมืองจีน ห้า เปตรา เมืองนครหินสีชมพูประเทศจอร์แดน แล้วก็ หก เมืองสาบสูญอินคาประเทศเปรู แล้วก็ เจ็ด ทัชมาฮาลของอินเดียครับ ก่อนหน้านี้เขาก็จะมีจัด เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคปัจจุบันนะครับ นี่แหละ ของนครวัดก็อยู่ในยุคนี้แหละครับ ก็จะมี หนึ่ง ปราสาทหินนครวัดประเทศกัมพูชา สอง ทัชมาฮาลในประเทศอินเดีย สาม พระราชวังแวร์ซายประเทศฝรั่งเศส สี่ ตึก Empire State เกาะแมนฮัตตันสหรัฐอเมริกา ห้า เขื่อนยักษ์ฮูเวอร์ เขื่อนกั้นแม่น้ำโคโลราโด หก สะพานโกลเด้นเกตของซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกาครับ แล้วก็ เจ็ด เรือโดยสารควีนแมรี่ แล้วก็ก่อนหน้านี้ ห้าพัน ปีก่อนคริสตกาลนะครับ ก็เป็น เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณครับ ก็มี หนึ่งครับ มหาพีระมิดครับ แห่งกีซ่าประเทศอียิปต์ สอง สวนลอยแห่งบาบิโลน สาม เทวรูปซูสที่โอลิมเปีย สี่ วิหารอาร์ทิมิส ห้า สุสานแห่งฮาลิคานาซัส ในประเทศตุรกี หก เทวรูปโคโลซุสแห่งเกาะโรสในประเทศกรีซนะครับ แล้วก็เจ็ดประภาคารฟาโรสแห่งอเล็กซานเดรีย อันนี้ก็อยู่ที่ประเทศอียิปต์ ทั้งหมดนี้คือเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกครับ จัดหลายยุคหลายสมัยครับ อย่างที่เราเคยได้ยินพวกหอเอนเมืองปิซ่า สโตนเฮนจ์ของอังกฤษ พวกนี้ก็เป็นเนี่ยฮะเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวก็จัดยุคนั้น เดี๋ยวก็จัดยุคนี้มันเยอะ ผมก็เอามาให้ฟังแค่นี้แล้วกันครับ เพื่ออยากให้รู้ว่าเออนครวัดเขาอยู่ในยุคไหนอะไรยังไงที่จัดมานะครับ สำหรับยุคใหม่ล่าสุดนี้ก็นั่นแหละฮะ ไม่มีละนครวัด สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม มีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ